Baby, I be yeah.
อ่าโอเคอ่าพวกเราดูนะครับอ่าเราจะ เราจะคว้านประมาณสักสองเซนครับสองเซนสองเซนครับสองเซนสองเซนไม่ต้องไปคุยมากเออ
กูเจ็บ มันได้อย่างนี้
มาไม่ครูครูสาธิตก่อน
ไม่ได้ต้อง
สาสาธิตก่อนสาธิตก่อนครับ
ร่วมมือกัน
เออครูผู้หญิงทำเนี่ยมะนาวเละเลย
สาธิตก่อนครับ สาธิตก่อนครับสาธิตก่อน
ผู้หญิงทำไม่ได้ผู้หญิงมีแต่
ไม่มันมันมันต้องหั่นเป็นวงกลมไม่ใช่เหรอ
เอ่อ
หั่นมานี่ก่อน
เหมือนจะเลย อ๋อ อ๋อ คือขูดเปลือกมันก่อนนะแล้วก็ค่อยหมุนหมุนหมุนรอบนะ
ครูจะไปพูดออกใหม่ว่าพี่ว่า
แล้วก็ดึง ตัดนะคะ เราก็ต้องตัดกิ่งมันนะคะให้มันสวยงาม
ดูดินี่นะครับวิธีการทำ
ยุงอ่ะ
อ่าเราเอาเอาเอากิ่งกิ่งกิ่งไม่แก่เกินไป
ดูยุงตัวโคตรใหญ่
การตัดตัดชีวิต
กิ่ง กิ่งพอดีครับ กิ่งพอดีประมาณสองเซนครับสองเซน
เอาที่พอดีนะครับ เอาที่พอดี
อ่าแล้วขูดขูดนิดนึงขูดนิดนึงขูดนิดนึง
อย่าทำอื้อไม่กิน
ขูดนิดนึงอ่าขูดนิดนึงครับ
ขูดให้มัน
ทีนี้ไอ้ไหนไหนอันนั้นครูอยู่ไหน
นี่ครับครู
ไม่ไม่ไอ้กระป๋องครูนะ
อยู่ตรงนั้น
อยู่นี่หรือเปล่า
อันไหนก็ไอ้นั้นเอามาเอามาก่อน ไอ้น้ำยาแรกๆครูอยู่ไหนกระปุกกระปุกเอามา
นี่ไง
ไหน
บลูสตาร์ท
อันนั้นอันนั้นครูอยู่ไหนไอ้ที่ที่สำลีสำลีไอ้เอามานี่
อันเมื่อกี้ก็คือบลูสตาร์ทนะครับ
อ่า
อันนี้ก็ซัมลีนะครับซัมลีไม้ไผ่ครับ
อ่า
ช่วยในการเจริญเติบโตของราก
ฟาง
หนาหกมาเลย
เอามานี่ก่อน
อ่าโอเคมา
บลูสตาร์ทครับ
เดี๋ยวถือให้ครูหน่อย
มีดครับ
อันนี้น้ำยาเร่งรากครับ
มีด
เพราะว่ามันจะออกจากรากมันจะออกจากข้างบน แล้วก็เอาตัวนี้ทาครับ มันเอามาทำไมบ้า
ทานะคะ ทุกคนคือเราต้องทาให้มันทั่วต้นไม้ค่ะ
อ่ะเอาถือถือไว้ให้ครู
ทั่วเลย
บลูสตาร์ทครับ
นะฟัง
เพิ่มรากครับ
เต็งด้า
ครูไทยทั่วตรงที่เรา
น้ำยาเร่งราก น้ำยาเร่งราก
น้ำยาเร่งรากค่ะทุกคนในไอเอ่ม
ไหนไอ้ไอ้ รู้จะขุยมะพร้าวเอามา
เร่งรากครับเร่งรากเอาทำตรงตรงที่มัน
ฟัง อ่า
เราคนสวยนะคะ
อ่าทีนี้
คนไทยเป็นคนสวย
ทีนี้ไอ้อันนั้นไอ้หนูนะ
ที่เลย
เชือกฟางครูเอามา
ทุกคนรู้แม่สิตางรู้ว่าเราสวย
รู้ยัง ปั๊บทีนี้เราก็เอามาทำอย่างนี้ครับปั๊บ
ไม่รู้ ในวะฟ้า
เราก็ได้ทำการวันนี้แล้วเราก็จะเอาเชือกฟางมามัดนะครับ
อ่าเอามัดมัดครับในเชือกฟางมัดมัดให้ครูหน่อย
นี่ครับ
ไม่คุณเดี๋ยวหนูมัดให้มา
เชือกฟางครับนะคุณไม่รู้ผม
มัดมัดเลย
คนสวยจะ
บอกครับ
มัดแน่นๆมัดมัดมัด
มาให้นะคะ
เชือกฟางครับ
อ่าเอาสองสอง
เอามือลงหน่อยสิคะครู
อ่าโอเคเอาเอาเอาโอเค
ผมรู้ว่าคุณไม่รู้
มัดแน่นๆมัดแน่นๆ
ไม่คุณจะมาข้างล่างด้วย
อ่าอ่ามัดแน่นๆมัดแน่นมัดแน่น
ถือมึงก็ไม่ให้กูถือ
มัดแน่นๆแน่นๆไม่แน่นเลยนี่หนู
โอ้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
ก็ได้ทำการมัดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ตอนนี้มัดอีก เดี๋ยวได้ครูมัดอีกครับมัดอีกครับมัดอีกครับ
มัดแล้วนะครับ มัดกำลังมัดรอบที่สองครับ
คืนยังไง
มันรอบที่สองแล้วนะครับ แน่นด้วย ไม่แน่นไม่หรอก ใครเขาบอกก็ไม่รู้
ไม่มันไม่มีกลิ่นเองดมดู
โอ้สวย
อุ้ยจอย
ไม่แน่นไม่หรอใครไปบอกมา
เดี๋ยวเองก็จับต้นให้ครูเดี๋ยวมันแทง
ห้ามห้ามหมุนห้ามหมุน จับให้ครูดี
คนถ่ายขี้เหร่ค่ะ
ๆมันทะลึ่งจริง
อะไรครู
สู้นะคะ
เอ๊ะหยิบให้ครูหน่อยไหม
เอออันทา
คุณเอามันขั้นเกิน
หนูมัดกันสวย
สั้นเกินสั้นเกิน
เงาเลย
โชยเจปาเต
เอาบีบเลย
เจ้าไปด้วยบีบ
กัน
บีบให้ครูหน่อยบีบให้ครูหน่อยอ่ะจับจับตรงนี้ตรงตรงกลางนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่
อ๋ออันนั้นดะเตรอันนี้มันตรงนี้
แค่นี้แหละ แค่นี้แหละครับ
เสร็จแล้วเหรอครู
ทีนี้พอเราทำเอง พอเราทำคนละต้น
ครูเอามีดมา
แล้ว
Always say what's on your mind, and I
โตยาเกตะเก
ครูแล้วอันนี้ล่ะ
am only
ฮะ
being honest with you. I, I get lonely. I made mistakes from.